มันจะมีความเหนียวกว่ากล้วยหอมนะครับ เหนียวกว่า เคี้ยวนี่เป็นนึบๆนึบๆนะครับ ใครเคยกินก็ลองคอมเมนต์มาได้นะครับ ว่าเป็นแบบไหนนะครับ กราบสวัสดีทุกท่านครับ พ้อกับผมนพบ่าวอีสานคืนถิ่นนะครับ คลิปนี้ก็สิพามาตัดกล้วยนากนะครับ ปลูกไว้ต้นนี้นะครับ พอดีน่าจะแก่ได้ที่แล้วครับ ได้เวลาตัดกล้วยนะครับ กล้วยนากนะครับ โอ้ย สิบ่หักใส่บักสีดาผมบ่เนาะบัด ว่าสิให้สุกคาเครือ แต่ว่ามันเริ่มจะแตกแล้วครับ เอาใบออกก่อน เดี๋ยวมันหักหล่นใส่ไอ้กิ่งฝรั่ง ปลอดภัย ปลอดภัย เฮ้ย โย กิ่งฝรั่งผมจะหัก สวยแล้ว รอดไป กล้วยหอมนากครับ ยังบ่เคยกินหรอกครับ เพิ่งปลูกครั้งแรก เดี๋ยวสิได้ฮู้รสชาติบัดนี้นะครับ เดี๋ยวต้องเอาไปบ่มก่อน โอ้ กล้วยในดงฝรั่ง ครับ กล้วยหอมนาก หนักคือกันนะครับ ต้นกล้วยนี่ก็สับเฮ็ดทำ สับไว้รอบๆโคนต้นไม้ครับ เป็นปุ๋ยอย่างดีเลยครับ หรือว่าจะเอาไปหมักกับขี้งัวแฮ่งดีครับ เดี๋ยวผมจะเอาไปใส่โคนต้นทุเรียน เดี๋ยวเรามาลองชิมนะครับ กล้วยหอมนากนะครับ ครั้งแรกนะครับ รีวิวรสชาติเป็นแบบไหนครับ ครับ ส่วนตัวแล้วยังบ่เคยกินนะครับนี่ครับเพิ่งปลูกแล้วก็เพิ่งได้ต้นแรกครับเครือแรกครับ ยังบ่สุกดีปานใดครับ เบิ่งเนื้อเบิ่งผิวแล้ว คล้ายๆกับกล้วยหอมเลยครับแต่ว่า ผิวเขาสิเป็นขรุขระมากกว่ากล้วยหอมนะครับนี่ครับ เดี๋ยวค่อยมาลุ้นรสชาติกันครับ มาลองชิมเลยครับสิเป็นยังไงกล้วยหอมกล้วยนากครับ เดี๋ยว มันจะมีความเหนียวกว่ากล้วยหอมนะครับ เหนียวกว่า เคี้ยวนี่เป็นนึบๆนึบๆนะครับ ออกหวานๆนะครับ บอกไม่ถูกเป็นแบบเหนียวๆคล้ายๆไขมัน แต่ก็แซ่บครับแซ่บ มันเป็นเหนียวๆนึบๆลื่นๆ เนื้อสัมผัสจะอยู่ระหว่าง กล้วยหอมบวกกล้วยน้ำว้า กล้วยหอมมันสิเนื้อซุยกว่านี้ครับ ผ่านครับผ่านเยี่ยม ใครเคยกินก็ลอง คอมเมนต์มาได้นะครับว่าเป็นแบบไหนนะครับ กล้วยนากนะครับ ผมเพิ่งกินครั้งแรกนะครับ ถือว่าผ่านนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่ติดตามรับชมนะครับ ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กันนำนะครับ คลิปนี้ไปแล้วครับ สวัสดีครับ